สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz นะครับผมวันนี้ Madenz จะพามากินกันต่อนะครับกับร้านที่ชื่อว่า AKIYOSHI นะครับผมจริงๆร้านนี้ใครๆหลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วทุกคนเพราะว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังร้านหนึ่งเลยที่เป็นแนวสุกี้ยากินะครับผมก็คือต้องบอกเลยว่าจริงๆร้านนี้เป็นร้านโปรดของผมร้านหนึ่งเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะมีสุกี้ที่หลายร้านที่เป็นร้านโปรดแล้วร้านนี้ก็คือหนึ่งในร้านโปรดเช่นเดียวกันเพราะว่ามีจุดเด่นอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะสุกี้ยากิหลายร้านใช่ไหมครับมันจะเป็นน้ำดำแล้วก็เป็นหมูจุ่มปกติเนาะ ไม่ไม่พูดชื่อแล้วกันนะแต่ว่าร้านนี้เนี่ยมันจะเป็นร้านที่มีความโดดเด่นเพราะว่ามันจะเป็นทั้งซุกิยากิแล้วก็ปิ้งย่างนะครับก็คือนี่ซุกิยากิซึ่งซุกิยากิก็สามารถสั่งเป็นสองน้ำได้แล้วก็นี่ครับปิ้งย่างแบบ อากินะครับอากิยากินะครับผมเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นสำคัญเลยของ AKIYOSHI นะครับผมที่ทำให้ผมติดใจแล้วก็ชอบมากนะครับก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านแล้วนะครับผมอยู่ที่สาขาจามจุรีสแควร์นะครับซึ่งมีหลายสาขานะทุกคนลองดูได้เลยแล้วก็ร้านที่มีปิ้งย่างเนี่ยมีหลายสาขาด้วยเหมือนกันนะครับคือมาทีไรเนี่ยก็จะกินทั้งสุกี้แล้วก็ปิ้งย่างเลยเพราะว่าเนื้อย่างที่นี่เด็ดมากทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะมีโปรโมชั่นอยู่สองอันนะครับมีแบบ standard ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็แบบ deluxe นะครับผมอยู่ที่เจ็ดเก้าเก้านะครับซึ่งแบบ deluxe เนี่ยได้เนื้อที่เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียแล้วก็เนื้อ superior ซึ่งเนื้อสองตัวนี้ดีมากครับทุกครั้งที่มาคือต้องจัดแล้วก็กินเยอะมากเลยวันนี้ก็มาจัดเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย AKIYOSHI นะครับมีโปรโมชั่นน้ำซุปใหม่นะครับก็คือน้ำซุปยูสุ สดชื่นนะทุกคนสดชื่นนะเพราะว่ามันเป็นช่วงเมษายนร้อนๆนะครับถ้าใครอยากสดชื่นก็ให้มาลองยูสุได้เช่นเดียวกันนะครับผม เป็นซุปใหม่เลยในช่วงนี้ แล้วก็ตัว AKIYOSHI นะครับก็คือแบบธรรมดามันจะได้เป็นพวกเนื้อนะครับได้เนื้อได้ผักตามสไตล์ซุกิยากิเลยแล้วก็มีตัวซูชิมีซีฟู้ดนะครับมีซีฟู้ดก็คือปลาแซลมอนมีกุ้งด้วยนะแล้วก็มีหอยนะครับแล้วก็ซูชิแล้วก็มีสลัดแซลมอนนะครับแซลมอนยำแต่ว่าถ้าใครไม่จุใจแบบคนกินจุแบบผมก็คือนี่ครับ Extra Extra Buffet บวกเก้าสิบเก้านะครับก็คือได้ซาชิมิเพิ่มที่เป็นซาชิมิแซลมอนแล้วก็ได้ตัว ซูชิเพิ่มขึ้นมาอีกได้เทมากิด้วยนะเทมากินี่มันคือเป็นข้าวปั้นสาหร่ายแล้วก็เป็นไส้ อ่าทูน่าไส้แซลมอนไส้เนื้อวากิวนะครับสุดยอดวันนี้ก็จัดเต็มเลยนะครับแบบ deluxe ด้วยแล้วก็แบบ extra ด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมก็สั่งไปแล้วนะครับน้ำซุปก็คือสั่งเป็นน้ำซุปครึ่งๆได้นะครับหรือว่าจะสั่ง มันจะมีหม้อเป็นซุกิยากิหม้อดำด้วยนะแบบหม้อเตี้ยๆหม้อญี่ปุ่นเออเขาเรียกว่าหม้อญี่ปุ่นนะครับเป็นหม้อซุกิยากิแต่ว่าถ้าใครสั่งสองซุปจะได้หม้อใหญ่แบบนี้นะครับซึ่งสองซุปเนี่ยเลือกได้ว่าจะเอาน้ำใสหรือว่าน้ำอะไรมันจะมีน้ำใสน้ำดำนะครับแล้วก็ตอนนี้ในเทศกาลตอนนี้ก็คือมีน้ำซุปยูสุนะครับ หอมมากซุปยูสุหอมมากนะแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเรามาจัดผักกันก็คือเป็นผักกาดคือบอกเลยว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับเวลามากินซุกิยากิเนี่ยผมจะชอบกินผักเยอะมากทุกคนเพราะว่าเป็นการดีท็อกซ์ นะไม่รู้เกี่ยวไหมแต่ว่าช่วยนะเป็นช่วงที่ได้กินผักเยอะแล้วกันเพราะว่ามันเป็นผักสด ก็คือในทุกๆเดือนนึงเนี่ยผมจะมากินบุฟเฟ่ที่เป็นซุกิยากิหรือปิ้งย่างประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับเพื่อที่ว่าจะได้กินผักสดเยอะๆด้วย อันนี้จริงไม่เกี่ยวหรอกส่วนตัวแล้วกันนะครับผม เราก็จะใส่ผักลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อนะครับเนื้อซูพีเรียอันนี้เนื้อออสเตรเลียแล้วก็นี่จะเป็นเนื้อซูพีเรียนะครับก็คือลายเนื้อสวยมากแล้วก็อร่อย ไม่เหนียวนะผมชอบกินเนื้อย่างที่นี่มากต้องบอกเลยว่าเนื้อย่างที่นี่คือทีเด็ดแล้วก็ถ้าใครไม่ใช่ไม่กินเนื้อเนี่ยอันนี้ก็จะมีนี่นะครับคุโรบุตะนะครับอันนี้เป็นเซตแบบ deluxe อันนี้เป็นเซตธรรมดาก็จะมีตัวเบคอนนะครับนี่เบคอน นะ เบคอนย่างก็อร่อย very good ตัวเนื้อย่างของที่นี่นะครับคือเป็นร้านเนื้อย่างร้านโปรดของผมเลยเพราะว่าเนื้อดีนะครับเนื้อดีแบบนี้เลยแล้วก็เตาย่างเนี่ยแบบนี้เลย ฟังเสียงนะทุกคน อืม นี่ นี่เนื้อย่างก็จะประมาณนี้นะครับ อร่อยมากนะเนื้อย่างที่เนี่ยคือผมบอกเลยว่าเป็นร้านซุกิยากิที่มีปิ้งย่าง ใช่ สุดยอดนี่คือจุดเด่นของอากิโยชินะครับ เพราะว่าจริงๆร้านซุกิยากิส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มีปิ้งย่างอากิยากิแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นร้านนี้จึงเป็นจุดเด่นที่มีอากิยากิหรือปิ้งย่างควบคู่กับ ตัวซุกิยากิด้วยเลยนี่ได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะ ดูใกล้ๆนะครับมันหยดเยิ้มๆ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ผักนะครับก็คือมีผักมากมายอย่างที่บอกไปนะครับการกินบุฟเฟ่ที่เป็นซุกี้ยากิเนี่ยเป็นจุดดีอย่างหนึ่งเลยของผมก็คือเพราะว่าได้กินผักเยอะ นะครับเป็นคนกินผักเยอะมากๆนะครับแล้วก็ปวยเล้ง นะครับนี่จานนะก็คือจะมีผักมากมายนะครับตามสไตล์ซุกี้ยากิมีปวยเล้งแล้วก็มีตัว ที่เป็น เห็ดต่างๆเส้นต่างๆนะครับเราก็จัดเต็มกับผักเลยนะ นี่ ได้แล้ว นะครับคนกินผัก แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนน้ำจิ้มนะท่านผู้ชมก็คือมีพอนสึนะครับสำหรับตัวชาบูแล้วก็ซอสอากิคาระนี่ซอสปิ้งย่างแบบเผ็ดแล้วก็ซอสงาซอสซีฟู้ดซอสอากิยากินี่เลยนี่เป็นซอสปิ้งย่างนะครับซึ่งผมเอามาเติม ชอบซอสปิ้งย่างที่นี่มากทุกคนเนื้อย่างที่นี่คือทีเด็ดเลยอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ผมเป็นคนกินน้ำจิ้มเยอะมากเช่นเคยนะ <laughs> แล้วเราก็จะใส่ตัวพริกกระเทียมกันหน่อยนะครับตามนี้ได้เลยนี่ อุ๊ยเลอะเทคแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่พริกนะใส่พริกเข้าไป ตัวนี้เป็นซอสปิ้งย่างนะครับผม พอนสึก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โรย นี่ต้นหอม เรียบร้อยแต่จริงๆสองนี้เอาไว้โรยตัวน้ำจิ้มพอนสึนะครับแต่ผมผสมผสาน very good อากิโยชินะครับก็จะมีน้ำจิ้มหลายแบบนี่จะเป็นน้ำจิ้มของอันนี้น้ำจิ้มปิ้งย่างนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวนี่นะพอนสึแล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มปิ้งย่างแล้วก็เป็นน้ำจิ้มปิ้งย่างแบบเผ็ดด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกันนี่เป็นเนื้อซูพิเลีย นะครับแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มปิ้งย่างก็คือตัวนี้นี่ ใส่พริกกระเทียมนิดหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูตัวโซนกันน้ำจิ้มกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ คือบอกเลยว่าเนื้อย่างที่นี่เด็ดมากผมชอบสุดเลย อืม อืม ฟินมาก มาครับตัวเบคอนนะครับคุ้มค่ากับการรอคอยนะทุกคนก็คือตอนนี้กรอบไปเรียบร้อยก็คือแนะนำเลยนะครับนี่คือสูตรผมนะคือใครมากินที่นี่แล้วสั่งปิ้งย่างเนี่ย เอาเบคอนมาลงไว้ก่อนแบบนี้นะครับเพราะว่า ใช้เวลานานมากนะประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลย นี่ เซตใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แบบนี้เลยนะ คุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองกันนะท่านผู้ชมนี่เอาตัวนี้ด้วย เดี๋ยวมันติดกัน <laughs> มันติดกันว่ะงั้นสองชิ้นเลยกันนะ นี่ครับ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มอากิยากิน้ำจิ้มปิ้งย่างนะครับ นี่ แบบนี้เลย อื้อหือ กรอบมาก เยี่ยม ของกินเล่นชุดใหญ่นะครับสำหรับอากิโยชิก็คือนี่เลยทุกคนก็คือผมจัดมาชุดใหญ่นะที่บอกไปก็คือเมื่อกี้มีตัวเทมากินะครับมีซูชิที่เป็นโรลแล้วก็นี่ แซลมอนยูสุ แซลมอนยูสุนะครับแบบนี้เดี๋ยวมาชิมแซลมอนยูสุกันแล้วก็มีแซลมอนซาชิมินะครับผมทูน่าซาชิมิ ไหนมาลองแซลมอนยูสุกันหน่อยนะท่านผู้ชมครับเพราะว่านี่เป็นเมนูใหม่ของเทศกาลยูสุ จิ้มจุ่มนิดนึงนะครับจิ้มจุ่มนิดนึงแล้วก็ อืม อร่อย อร่อยมาก หวานหวานเปรี้ยวๆ ตัวซาชิมิของที่อากิโยชินะครับก็สดใหม่นะครับมีแบบทูน่าแล้วก็มีแซลมอนอันนี้ต้องบวกเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยำแซลมอนนะ เดี๋ยวเรามาชิมซาชิมิกันซึ่งต้องเติมโอเมก้าสามกันด้วยนะคนคือต้องบอกเลยว่าการกินบุฟเฟ่ต์พวกนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับเพราะว่าได้กินผักเยอะได้กินเนื้อเนื้อมีคอลลาเจนนะครับในเนื้อเนี่ยแล้วก็ถ้าได้กินแซลมอนด้วยยิ่งดีนะครับผมเพราะว่า โอเมก้าสามนะครับผมนี่ อืม สดมาก ก็ตัวนี้นะครับเป็นยำแซลมอน นะ อืม มาครับเรากินตัวปิ้งย่างกันเยอะเกินไปเดี๋ยวตัวซุกี้ยากิหม้อต้มน้อยใจนะครับเรามากินนี่กันบ้างนะเนื้อซูพิเรีย จิ้มจุ่มกับตัวน้ำซุปใหม่น้ำซุปยูสุนะครับนี่ เดี๋ยวจัดเลยดีกว่านี่นะครับนี่เป็นซุปยูสุซุปใหม่นะครับ เพื่อความสดชื่นนะ ก็ถ้าเป็นเนื้อก็ให้แกว่งๆได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเนื้อมันก็ไม่ต้องสุกมากได้อยู่นะครับประมาณนี้นี่นี่นี่ได้แล้ว ได้แล้ว แบบนี้เลย อือหือ แบบนี้เลยนะครับ ร้อนอยู่เดี๋ยวต้องรอก่อน นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเทมากิของกินเล่นที่ผมสั่งแบบบวกเก้าสิบเก้านะครับอันนี้ก็คือเทมากิทูน่าอันนี้เทมากิทูน่าอันนี้เทมากิตัวแซลมอนแล้วก็นี่เทมากิเนื้อย่างนะครับผมซึ่งอร่อยนะผมชอบมากของกินเล่นที่นี่ก็คือจัดไปเอาเนื้อย่างก่อนเลยนี่ครับเนื้อย่างก็จะจุ่มกับซอสเนื้อย่างก็ได้นะแบบนี้ท่านผู้ชมจุ่มเลย เละๆหน่อย อืม อืม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกุ้ง กุ้งเทมากิทุกคน อร่อยนะอันนี้ชอบกินเหมือนกันนะครับร้อนๆนี่อร่อยมาก อืม อืม กรอบอร่อย นี่นะครับนี่จะเป็นเนื้อซูพิเลียนะครับผมนี่ คือเนื้อซูพิเลียเนี่ย ย่างนิดเดียวก็สุกแล้วนะเห็นไหมท่านผู้ชม ทีเด็ดเลยตัวนี้ตัวนี้ผมชอบมาก เนี่ยโอ้โหทีเด็ดจริงๆท่านผู้ชมครับ โอ้โห ทีเด็ดจริงๆนะตัวนี้ นี่นะครับคุโรบุตะนะครับผมกับน้ำซุปยูสุคือเนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อบางๆเลยนะครับแล่มาอย่างดีนะครับผมแล้วก็มีความสดแต่พอดีทิ้งไว้นานแล้วก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเย็นเริ่มเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ นี่ตัวหมูนะอย่างที่บอกไปทุกๆคลิปเลยก็คือ <laughs> ไม่กินดิบนะครับหมูห้ามจุ่มนะครับให้แช่ไว้แบบนี้นะครับ มาครับสำหรับของหวานของซุกิยากิของ AKIYOSHI นะครับผมเนื่องในตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลยูสุนะทุกคนก็คือจะมี ของหวานยูสุมากมายนะครับผมมีนี่เลยนี่นี่เป็นโซดายูสุยูสุ float นะท่านผู้ชมก็คือเป็นน้ำโซดาแล้วก็มีไอติมยูสุด้านบนนะครับแล้วก็นี่เป็นยูสุซันเดย์นี่เป็นไอศกรีมยูสุแล้วก็นี่เป็นยูสุ crumble นะครับก็คือยูสุกันทั่วหน้านะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงยูสุมันก็จะมีของหวานธรรมดาด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขอชิมไอติมยูสุหน่อยซิว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ สดชื่นเฮ้ยมันเหมือนกินอันนี่ เหมือนกินยูสุช็อตยูสุช็อตอ่ะท่านผู้ชมเหมือนเป๊ะเลย อร่อย เยี่ยม เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จบไปกับ AKIYOSHI นะครับมาดูค่าเสียหายกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้ค่าเสียหายอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับผมหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าบอกก่อนว่าตอนนี้ผมมากินเนี่ยช่วงเดือนเมษายนนะครับเขามีโปรโมชั่นคนที่สองลดครึ่งราคาคนที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรโมชั่นนี้จัดบ่อยนะครับถ้าใครสนใจ AKIYOSHI ก็ให้คอยติดตามข่าวสารในหน้า Facebook หรือว่าตามเพจข่าวสารเขานะครับมันจะมีลดบ่อยมากนะก็จะได้ราคาดีแบบนี้เลยนะครับคนที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้ทุกคนดูก็คือยาวแบบนี้เลยคือผมจะบอกเลยว่าผมสั่งเนื้อไปเท่าไหร่นะ สั่งเนื้อไปสี่ ห้า เก้า เก้าถาดคนเดียวเก้าถาดนะครับ <laughs> ไม่รวมของกินเล่นนะท่านผู้ชมยาวเป็นหางว่าวนะ ก็จุใจต้องบอกเลยว่า AKIYOSHI เป็นร้านโปรดร้านประจำของผมร้านนึงเลยเพราะว่าจุดเด่นอย่างที่บอกไปนะครับคือมีทั้งซุกิยากิชาบูซุกิยากิก็มีน้ำดำแล้วก็มีน้ำใสด้วยแล้วก็เทศกาลก็จะมีนี่ยูสุนะครับแล้วก็มีอากิอากิที่เป็นปิ้งย่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นจุดเด่นที่ผมชอบมากเลยของ AKIYOSHI เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทั้งสองอย่างนะชอบกินซุกิยากิด้วยชอบกินน้ำใสด้วยแล้วก็ชอบกินปิ้งย่างด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นร้านนี้จึงตอบโจทย์มากนะท่านผู้ชม ก็คือโดยรวมคือโอเคเลยส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเนื้อก็คือโอเคเลย เนื้อย่างที่นี่อร่อยมาก เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยไงนะ ก็เลย ติดใจนะครับผม ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตามมาต่อไปนะครับผม เดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยๆกันต่อนะครับ สวัสดีครับ